ไม่รู้เป็นไรพี่คนชอบรายการแบบแปลงโฉมหรือว่าการ
อ่า ฟอร์ม
transform ว่าภาษาอังกฤษดีทุกคนก็สวยหมดแหละแต่คนที่พี่ว่าสวยโดดเด่นเลยอ่ะคือน้องจูเนียร์แห่งร้านโจ๊ะโจ๊ะนั่นเองทุกคน
อ่า อ่า ใช่ค่ะ
คุณพ่อครับน้องรีจอยครับเดี๋ยวจะขอยืมตัวน้องจูเนียร์นะครับผมเราจะไปแปลงโฉมน้อง
Yeah, I'm the baddest chick. 탐나는 thick. I'm about my business. 채워 money clip. 순식간에 make that money quick. 날 강도 with them bags, they don't know what hit. All I got is money on my mind. Dedicated, steady on my grind.
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ20ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาหยาบคายและบ่เหมาะสม ผู้ชมที่ดื่มสุรามากกว่า1ลิตร ควรได้รับคำแนะนำเด้อสูเด้อ เข้าใจบ่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน
คนหัวครัวโอเคครับคุณผู้ชมทางบ้านสุภูสุคนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่พี่อยากทำมากนะครับเพราะว่าไม่รู้เป็นไรพี่คนชอบรายการแบบแปลงโฉมหรือว่าการ
อ่า ฟอร์ม
transform ว่าภาษาอังกฤษดีดีเลิศดีเลิศ
อ่า
เราก็ได้ transform มีน้องสกอร์
ค่ะพี่อรุณน้องกิฟน้องกิฟ
มี น้องกิฟต์วันนี้นี่พี่ว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่ารักมากนะที่น่าสนใจมากแล้วก็ทุกคนก็สวยหมดแหละแต่คนที่พี่ว่าสวยโดดเด่นเลยอ่ะ
สวยนะเหมือนแบบหน้าแบบดูออกว่าเป็นคนเอเชีย
ใช่
ผิวแบบผิวแทนๆน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
คือน้องจูเนียร์แห่งร้านโจ๊ะโจ๊ะนั่นเองทุกคนก็จริงแล้วเมื่อวานเนี่ยพี่ให้ส้มไปคุยกับน้องแล้วน้องเป็นคนขี้อายมากขี้เขินมากแล้วก็ไม่อยากมาเลยตอนแรกคือบอกว่ามาถ่ายรายการไหมมีค่าขนมให้นิดหน่อยคือน้องไม่มาพี่เลยเฮ้ยให้แบบให้เยอะๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
5,000 ไม่มาให้เป็นหมื่นเป็นหมื่นก็ไม่มาสุดท้ายแล้วก็ตกลงกันที่ 400,000 บาทนะครับน้องเลยมา
โอเค
ด้วยการที่น้องขี้อายมากเนี่ยก็เลยชวนพี่พิมพ์มาด้วยเพื่อให้พี่พิมพ์จะได้พูดกับน้องรู้เรื่องแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมีเซอร์ไพรส์น้องเขาด้วยก็คือพี่ได้นัดเอาแบบว่า personal branding coach นะครับคนเรื่องดูแลเรื่องการแต่งตัวบุคลิกภาพการสร้างแบรนด์ให้กับผู้บริหารใหญ่เนี่ยมาก็คือโค้ชออมนั่นเองนะครับมาจัดเซ็ตแฟชั่นสไตล์บาร์บี้ให้แกเพราะตอนนี้บาร์บี้กำลัง
นี่
in trend อยู่แล้ววันนี้เราหาเคนมาด้วยก็คือเคน
เคนของเราก็คือน้องเคนฝึกงาน
หมวยของเราไอ้คริส
ใช่
เคนหมวยนั่นมันเหม็นไม่ใช่
เอ้ย
คือไอ้คริสเนี่ยที่น้องจูเนียร์เคยบอกว่าหล่อเนี่ยเดี๋ยวจะแอบมาเซอร์ไพรส์น้องเขาด้วยนะครับช่วงนี้กระแสหนังบาร์บี้ก็มาแรงมากนะครับทะลุ100
อ่า
ล้านไปแล้วนะขนาดรถเรายังเป็นธีมบาร์บี้เลย
แล้วยังเป็นสี ใช่ค่ะสีชมพูน่ารัก
ใช่ครับนี่คือรถ MG4 Electric ไฟฟ้า 100% ครับมาในโหมดบาร์บี้แต่งชมพู 100% Limited Edition เด็ดครับเด็ดเด็ดเด็ด
ติดเฮ้ยไม่มีใครแก้ด้วย
อันนี้เจ๋งมากเพราะว่าสามารถจะชาร์จ1ชาร์จเนี่ยวิ่งได้เกือบครึ่งประเทศ400 กิโลเลยคือมันเจ๋งมากครับเพราะว่ามัน Limited Edition มีอยู่แค่10 คันเท่านั้นทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะวางขายเนี่ยต้องรีบนะ25 สิงหานี้ถึง 3 กันยายนนี้ที่ Big Motor Sale by Tech เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับถึงแม้ข้างนอกจะดูแบบกระทัดรัดเหมาะสำหรับขับในเมืองแต่ข้างในคือกว้างขวางมาก
นี่
headroom เยอะ
มีที่พัก
spacious จริงๆแล้วฟังก์ชันก็แบบเรียบง่ายแต่แบบดูหรูหราเนอะไหมเนี่ยดูดิ จอระบบ Entertainment เป็นจอ Touch Screen 7 นิ้วนะครับ มีที่ชาร์จมือถือแบบ
แบบ
Wireless สามารถชาร์จได้ทั้ง Android ชาร์จได้ทั้ง iPhone นะครับ ข้างหลังนี้เบาะปรับได้ 2 ระบบ
สอง
พับได้เก็บของได้ด้วยนะครับ ขาเขินนี่คือคนตัวสูงๆ ใหญ่ๆ นี่คือนั่งได้สบายๆ เลย ข้างนอกเนี่ยตกแต่งสวยงามนะครับ ไฟหน้า LED แม็กอลอย 17 นิ้ว
อืม
เท่ๆ bumper two-tone ดึง aerodynamic เวลาขับเคลื่อนนี่คือไม่ใช่สวยอย่างเดียวทำให้มันเกาะถนนด้วยนะครับ
นี่
ทั้งเกาะถนนนี่
นี่
วับ
เออ
กดตัวลงทำให้มันรู้สึกว่าการขับมันดูมั่นคงมากขึ้น จังหวะของการเร่งของรถเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันแรงรถไฟฟ้านี่คือดูนะก่อนออกตัวนะปื๊ด
นี่
ปื๊ดนี่ครับ
หลังติดบอกค่ะคุณทุกคน
หลังติดเบาะนะครับ ที่สำคัญที่คือชอบที่สุดเลยก็คือว่าใครที่ชอบสีชมพูมันไม่ซ้ำใคร 10 คันในประเทศไทยเท่านั้นครับ สุดยอดครับ
With y'all. Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all.
Mini skirt on, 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 on. Two, two, two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all.
เอาละครับถึงแล้วครับ ร้านส้มตำน้องรีจอยส์แจ๊ะแจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะค่ะ
ว้าวเต็มเลยครับเต็มเลย
คนเหรอคะ
โต๊ะเต็มเลย ไม่มีมนุษย์เลยสักคนเดียว
น่าจะเป็นช่วงแบบคนทำงานค่ะคนทำงาน
ก็ไม่แปลกเพราะวันนี้เราจะมาขโมยน้องไปนะครับ ในช่วงเช้าๆแต่ดูสิน้องจูเนียร์อยู่ไหน
นะคะน้องเสื้อขาวเสื้อขาวนั่น
เอ้ยทำงานอยู่นี่ว่า ไปสวัสดีคุณพ่อไปหาน้องจูเนียร์กัน
ได้เลยครับ
I'm a whole scene, but I can't be found. Lay up in the cut, how to underground. Go, go, some up, 머리카락 보여. That's how they caught that last trick.
เอาละครับคุณผู้ชมทางบ้านเอาไหม
ทานแล้วครับ
ใช่ครับเอาไหมครับแสดงว่าคุณเป็นคนไม่เอาถ่าน
แล้วพี่เอาไหมครับ เฮ้ยมีคนละเอา
นั่นคือคนเอาถ่านครับพี่ครับ ผมเป็นคนอะไรครับ ถูกต้องครับสวัสดีครับพี่โจโจ้ครับน้องรีจอยครับ ตัว โจโจ้ไม่ใช่แจ๊ะแจ๊ะคุณพ่อครับ
คุณพ่อไปเอาของอยู่เดี๋ยวมา
อ๋อคุณพ่อไปเอาอยู่นี่แหละครับนางเอกของเราในวันนี้น้องจูเนียร์เดิน น้องจูเนียร์ตำส้มตำเป็นบอ แล้วเราว่าวอีสานได้บอได้อ้ายยังว่าวได้เลยว่าวอีสานเหรออย่าพูดต่อเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมนี่แหละครับถ้าเกิดเป็นโจโจนี่คือต้องอย่างนี้ครับเป็นตำนานพริกเยอะที่สุดในจักรวาลพี่ลิจอยรู้จักกับน้องนะตอนแรกพี่นึกว่าเป็นญาติกัน
อ่ะไม่ใช่ค่ะพี่เขาก็มาทำงานด้วย
อ๋อแล้วอยู่ด้วยกันมานานเลยยังจ๊ะ
อยู่2 ปี2 ปีหรือ3 ปีนี่แหละค่ะ
อ๋อแล้วธรรมดาน้องจูเนียร์เป็นคนยังไง
เป็นคนยังไงนิ่งๆไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
อ๋อเหรอ ไม่เหมือนเรานะ
ใช่หนูว่าพูดเก่งมากพูดเก่งเหลาเก่ง
เราเก่ง
แต่น้องเขาก็ทำงานเก่งน่าร
อ๋อเป็นัน่ารักนะ
ก หน้าอย่างนี้แหละหน้าเหมือนโหดๆแต่ไม่ได้โหด
เป็นคนหน้าโหดอยู่ในโหมดคิตตี้
อะ
สวัสดีจ้าธรรมดาปกติน้องจูเนียร์เป็นคนยังไงเหรอจ๊ะเขาเป็นคนขี้เขินขี้อายไหมหรือยังไง
อ๋อใช่
นี่คือแบบหน้าเขา
ขี้อายขี้อายเออใช่
ไม่ยิ้มเลยนะ เป็นเพราะเขาเขินเหรอ
ขี้อายใช่เขาเขินขี้อายไม่ค่อยพูด
เอาเหรอความหล่อพี่มันไม่เคยปราณีใครจริงๆเป็นคนน่ารักสวยเนาะ
น่ารัก ใช่
เดี๋ยววันนี้เราแต่งให้เขาเป็นบาร์บี้คิดว่าจะออกมาสวยไหม
สวยน่ารัก
โอเค อาจจะดังเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยครับคุณผู้ชมทางบ้านปกติแล้วน้องจูเนียร์เป็นคนยังไงเหรอครับพูดไทยได้ไหม
พูดได้นิดหนึ่งครับพี่
แล้วน้องจูเนียร์เป็นคนยังไง
น้องจูเนียร์นะครับ
ใช่ จบครับจบครับคุณผู้ชมครับจบครับจบครับ ปกติแล้วน้องจูเนียร์เป็นคนยังไงเหรอครับ
เป็นคนน่ารักดีครับ ก็ดีทุกอย่างครับเขาเป็นคนเงียบ ไม่ก็พูดอะไรไร้สาระ ไม่ก็พูดอะไรไร้สาระเนี่ย
มันด่ากูเลยอะเป็นคนเงียบไม่พูดอะไรไร้สาระด้วย เรากำลังพยายามละลายพฤติกรรมโดยการแอบส่งพี่พิมพ์เข้าไปอยู่ข้างหลังนะครับคุณผู้ชม
ให้น้องรู้สึกสบายใจ
ใช่นี่คือพี่ยังไม่กล้าคุยกับน้องเลยเพราะว่ารู้สึกว่าน้องเขามีความเขินความเกรงแต่ตอนนี้แบบพี่พิมพ์ก็เริ่มเข้าไปแบบ make friend นะตอนแรกนะน้องก็ไม่กล้าที่ออกมาถ่ายรายการกับเรานะถึงแม้ว่าเราจะ
ใช่น้องเขินมากกว่าจะคุยกันรู้เรื่องแบบ นานมากสื่อสารยังสื่อสารผิดพลาดอยู่เลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้คือเห็นแล้วเฮ้ยโครงหน้าจมูกปากคือเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยมากนะ
อืม ยิ้มสวย
ถ้าเกิดแบบขนาดเขินๆยังสวยยิ้มสวยขนาดนี้หน้าตาสวยขนาดนี้ต้องมาลองชิมฝีมือส้มตำครับ
นี่
อาจจะมีมหาเศรษฐีDMมาหาน้องอยากจะขอเป็นแฟนสรุปน้องมีผัวละ4 คนมาครับเพื่อนครับ
เฮ้ยหาตามครู
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะในตำนานเหมือนกับดีเจภูมิครับส้มตำโจ๊ะโจ๊ะและดีเจภูมิเมนูกินน้อยเป็นยาถ่ายกินมากเป็นยาระบายครับ
โจ๊ะ ทำไมคะ
เอาครับ
คงคอนเซ็ปต์ไม่เผ็ดไม่ขายจริงๆทุกคน
ผมขออนุญาตชิมคอหมูแล้วนะครับ
เผ็ดอิลิ
ถือว่าใช้ได้ไหมครับฝีมือของน้อง
ไม่ได้ค่ะ
จูเนียร์
ไม่ต้องนะ
แค่ฝีมือหั่นของน้องยังอร่อยเลยครับคุณผู้ชมและไม่รู้ว่าอย่างอื่นจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปลาละขอขโมยตัวน้องเข้าไป transform เป็นเหมือนกับบาร์บี้
บาร์บี้
เป็นสาวบาร์บี้หนึ่งวันกลับมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อโจ๊ะโจ๊ะตอนเย็นมาขออนุญาตพี่เลย พ่อใหญ่มาคุณพ่อสวัสดีครับพ่อ
สบายดี
สบายดีคิดถึงครับพ่อ
คิดถึง
วันนี้นะขอขโมยตัวน้องดีไม่ใช่ดีจอยขอขโมยตัวน้องจูเนียร์เอาไปเลยเหรอ
เอาไปเลย
ไม่หวงเลยเหรอ
ไม่หวง
แล้วจอยมีแฟนยังเนี่ยมีแฟนยัง
มีแต่ผัวลูกศิษย์มีแต่ผัวลูกศิษย์ มีผัวแล้วลูก10 คน
ลูกแค่10 คนเอง
ลูกแค่10 คนผัว5ลูก10
ว้าวไอดอลเลยนะหลายคนบอกเป็นไอดอล
ไอดอล
ไอดอล
นางแดกแล้วก็นางแบบ
นางแบบไม่ใช่นางแบบ
นางแดกนะ
นางแบบเอาละครับคุณพ่อครับน้องจอยครับเดี๋ยวจะขอยืมตัวน้องจูเนียร์นะครับผมเราจะไปแปลงโฉมน้องให้กลายเป็นกับเจ้าหญิงบาร์บี้ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นมาดูว่าคุณพ่อกับน้องรีจอยจะจำได้หรือเปล่านะนี่แหละครับแค่นี้นะที่อยากจะพูด
ลูกสาวเจ๊เจ๊
ลูกสาวเจ๊เจ๊ โอเคเจอครับพ่อ
ขวัญใจไรเดอร์นะคนนี้
ขวัญใจไรเดอร์น้องโบโบเอาโบโบไปแปลงโฉมโบโบมีผัวแล้วพ่อไม่คุยแล้ว
อีโบมีผัวไงผัวมึงเหรอ ใครผัวมึงบอกกูดิ
เอเนจีคนได้เหรอพ่อ
ไปครับ ไปอย่างกับบาร์บี้น่ารักเชียว
โอเคครับคุณผู้ชมอยู่กับน้องจูเนียร์แล้วน้องจูเนียร์และเข็มขัดด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่อย่างนี้ แป๊บนึงนะไม่ใช่แป๊บนึงนะมันมีตรงนี้จ้ะตรงนี้ จูเนียร์นี่ใช่ถูกแล้วก็ใส่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ช่วยนะได้ไหม กดมาโอเคครับตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นเหรอ เขินไหม เขินเหรอปกติก็คือจูเนียร์ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่
ก็คืออยู่ที่ร้านตลอดเลยนะจ๊ะ
ใช่
วันนี้ก็ไม่ได้ไปแค่ออฟฟิศเล็กๆของพี่ไม่ได้มีอะไรมากปลอดภัยปลอดภัยเมื่อกี้มีทีมงานบอกว่ามีแฟนแล้ว นี่ FC อกหักไปหลายคนแล้วนะเนี่ยปกติแล้วชอบหนุ่มๆแบบไหนพี่จูเนียร์
ก็ชอบฝรั่งเวลาฝรั่งมากินส้มตำชอบ
อ๋อเหรอชอบฝรั่งเหรออ๋อจำได้ตอนนั้นที่ เรามาพี่คริสจำพี่คริสใช่ไหม อย่างนั้นนี่ให้เต็ม10ให้คะแนนเท่าไหร่
10เลยให้ไป
ให้10เลยล่ะโอ้โหเฮ้ยนั่นคือสเปคเลย ใครเป็นขวัญใจไรเดอร์ที่สุดในร้านโบโบหรือจูเนียร์
หนู
ไม่รู้เหรอ
ใช่
เวลาเขามาแล้วเขาจะทำยังไงบ้างเขามาแซวเราไหม
คุณเรียกหนู
พูดเล่นกันหนูเหรอ
ใช่
มีลูกค้าเคยมาจีบหนูบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือมาพูดเล่นด้วยเหรอ
ใช่
พูดยังไงบ้าง
เพราะว่าจูเนียร์สวยจ้ะ
แอลบ่อยครับไกลสุดที่จูเนียร์เคยมาคือหมอชิด ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมแค่เนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
แค่นี้คือไกลที่สุดแล้ว แล้วพี่รีจอยเป็นคนยังไงพี่รีจอยน่ารักไหม
น่ารักน่ารักมาก
คือก็เป็นคนรักลูกน้องทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นไหม
คุณพ่อก็ดีค่ะ
คุณพ่อนี่คือโวยวายเสียงดังทั้งวันไหม
เสียงดังไม่ปกตินะพ่อ
ปกตินะใจดีไหมครับคุณพ่อ
ใจดีค่ะทานให้กับข้าวด้วย
ถ้าเกิดว่า EP นี้กดถึงแสนไลค์นะเอา 80,000แล้วกัน 80,000แล้วกัน เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณพ่อกับพี่รีจอยพาจูเนียร์ไปเที่ยวทะเลโอเคไหมไปกับหนุ่มหล่อสัก 8 คน โอเคไหม โอเคนะ high five high five
I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah, yeah, I'ma rule the world.
I'ma rule the world, yeah. 색다른 느낌으로 만든 음악.
ถึงแล้วนะครับอาณาจักรคนหัวครัวของเรา โดยเจ้า MG4 คันนี้ เดี๋ยวเราจะแต่งให้น้องเป็นเหมือนกับบาร์บี้ แล้วแอบมีเซอร์ไพรส์ด้วย เจอเคน ตอนนี้ไปเจอโค้ชออนเขานะครับ นี่ พี่ช่างแต่งหน้า standby พี่ออมสวัสดีครับโค้ชออม เป็นโค้ชใช่ไหมพี่ออมเรียกเป็นโค้ชไหม
ได้ค่ะเรียกพี่เรียกอะไรก็ได้ค่ะ
หรือเป็น พี่ออมนะครับ เป็นคนทำ personal branding ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือน้องจูเนียร์
โอ้ยสวยมากเลย
สวยไหม
พี่ตื่นเต้นมากเลยเมื่อวานพี่ไปช้อปปิ้งให้หนูอะ
ตื่นเต้นไหมน้องถ้าเกิดว่าตอนนี้เขินนี่พี่มี translator อยู่ไหนพี่เมย์นี่เผื่อว่าไม่เข้าใจอะไรจะได้ให้พี่เมย์ช่วยแปลนะจ๊ะเพราะน้องก็ภาษาไทยก็ยังไม่ได้คล่องมากพูดได้เหมือนกันไหม
นี่มาจากการเจอละ
โอเค จบ ต้องแนะนำตัวว่าพี่ออมคือเป็น personal branding expert เหรอครับเป็นอะไรครับ
ก็จริงๆ personal branding ค่ะ มันคือการค้นหาตัวตน แล้วก็ออมก็ทำด้านภาพลักษณ์ด้วยก็คือ
ครับ
brand image ก็คือเหมือนคล้ายๆ make over ค่ะพี่ภูมิจริงงานหลักออมก็คือ make over
เอาเลยก็คือเฉพาะทางก็ถูกต้องเลยอย่างนี้เลยน้องจูเนียร์นี่คือเราจะทำยังไงเราจะ
แล้วก็ค้นหา ใช่
make over ยังไงให้น้องได้บ้าง
ถ้าโดย process ปกติค่ะ ก็อาจจะต้องแบบทำ color personal color ก่อน อันนี้ ก็คือ
personal color คืออะไรแปลหน่อยแปลหน่อยพี่ก็ งง
personal color ก็คือการหาโทนสีเสื้อผ้าที่มันทำให้เราออร่าสุด
ดูจากอะไรจากหน้าตาหรือจากผิ
ดูจาก
วสี
ผิวข้างในเลยค่ะ มันคือดูจาก undertone ก็คือพวกเฮโมโกลบินเคราตินเมลานินข้างในแล้วก็ต้องมีแถบสีเยอะมาก
โอ้
แต่อันนี้เป็นเคสแบบด่วนพิเศษ
เร่งรีบมากเพิ่งโทรหาพี่ออมได้2 วันนี้แล้ว
ใช่ก็เลยดูด้วยตาคร่าวๆ ลองช้อปปิ้งให้น้องดู จริงๆเป็นเคสพิเศษมากคือ ยังไม่เคยเจอน้องเลย ก็เลยดูจากสัดส่วน
แล้วเรามีโจทย์ด้วยไงเพราะวันนี้จะเป็นธีมบาร์บี้เลยก็เลยแบบ
ใช่ค่ะ
มันเลยมีกรอบให้กับพี่ออมสักหน่อยเอาแล้วสมมติว่าอย่างน้องจูเนียร์เนี่ยเป็นคนโทนสีผิวแบบนี้นี่ธรรมดาแล้วปกติแล้วจะเหมาะกับลุคแบบไหนล่ะครับ
ใช่ใช่ ก็อาจจะเป็นโทนที่เหมือนน้องใส่มา อาจจะเป็นโทนร้อน สามารถใส่สีชมพูได้ค่ะแต่ขึ้นอยู่ว่าโทนไหนอะไรเงี้ย
ได้ไหมครับ
ก็เลยเอามาประมาณ2โทนได้
ครับฝากหน่อยนะเพราะน้องชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวสวยแต่ไม่เคยมีโอกาสได้แต่งตัวเลยไกลที่สุดที่เคยออกมาจากร้านก็คือหมอชิด
หมอชิด
นี่คือไกลนี่วันนี้คือไกลที่สุดในชีวิตแล้ว
แต่อันนี้ดูจากในรูปค่ะน้องเขาหน้าคมอยู่แล้วน่าจะแบบ
ใช่ใช่
make over ได้สนุกเลย
ขั้นตอน step แรกคือทำยังไงครับ
วัด personal color หา undertone เบื้องต้น undertone ก็คือสีว่าเป็นโทนร้อนหรือโทนเย็นนะคะสีผิว ใช่ เดี๋ยวจะได้ไปบอกกับช่างแต่งหน้าว่าเป็นชมพูโทนร้อนหรือว่าโทนเย็น
ชมพูมีโทนร้อนโทนเย็นด้วย
ใช่ เพื่อให้น้องเขาแบบเอ้ยเป็นบาร์บี้ที่ออร่าที่สุด
ดูว่าสีผิวเป็นโทนร้อนหรือโทนเย็น
ก็ดูเส้นเลือดได้ค่ะว่าเป็นสีเขียวหรือสีม่วง
ฮะ ดูจากเส้นเลือดเหรอ
ใช่ดูเส้นเลือดตรงนี้ค่ะถ้าเป็นสีเขียวเยอะก็อาจจะสันนิษฐานว่าเป็นโทนร้อนแต่ถ้าเป็นสีม่วงเยอะค่ะก็สันนิษฐานเป็นโทนเย็นอันนี้สีเขียวค่อนข้างเยอะเวลาสีไหนที่เป็นสีที่ใช่สำหรับเขาหน้าเขาจะออร่าขึ้นมาพอดูรูปร่างเสร็จก็ไปหาค้นหาสไตล์ค่ะอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นนะคะสีเนี้ยทำให้น้องออร่าขึ้นกว่าสีนี้สีนี้หน้าน้องจะ drop
อ๋อก็คือกลุ่มสีสดใสเนี่ยดูดีกว่ากลุ่มนี้
ใช่พี่ภูมิพอเห็นไหมคะ
อันนี้ก็จะทำให้มองเห็นละอันนี้พี่เห็นละเข้าใจละ
อันนี้คือโทนร้อนค่ะก็ฝั่งเนี้ยดูออร่ากว่า
ใช่โอเคงั้นไป station ต่อไป
เดี๋ยวไปแต่งหน้าได้เลย makeup ก็สำคัญสีที่เป็นเหมาะกับผิวเราค่ะจะดูออร่า
โอ้มันรายละเอียดเยอะกว่านี้เลยเหรอ นี่น้องก็ชอบแต่งหน้าแต่แต่งไม่เป็น
จัดไปวันนี้จัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มเอาสวยๆปิ๊งๆ
Yeah, I'm the baddest chick. 탐나는 thick. I'm about my business. 채워 money clip. 순식간에 make that money quick. 날 강도 with them bags, they don't know what hit. All I got is money on my mind. Dedicated, steady on my grind. 내가 원한 삶으로 laser focus to my goals. All I got is money on my mind. I won't stop till
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนที่แต่งออกมาเป็นบาร์บี้ของเราครับโอ้สวยมากครับ นี่หนุ่มๆมาชะโงกหน้ากันใหญ่เลยเนี่ย ตอนนี้คือหน้าเสร็จแล้วก็ต้องเป็นการ
เปลี่ยนชุด
พี่ออมมีกี่ลุคให้กับน้องเลยครับ
วันนี้ก็มี3ลุคค่ะลุคแรกก็จะเป็นเหมือนแบบบาร์บี้ลุคคุณลุคที่2ก็จะเป็นลุคเหมือน Y2K หน่อยๆ
อ๋อ
บาร์บี้สายเซ็กซี่นิด
เอา ขอลองดูก่อนลุคคุณก่อนลุคคุณ
เอาลุคนี้ก่อน
Se puede ver que tú quieres más. Echa pa' acá, te quiero ver bailar. Se puede ver que no temas nada. Si tú te tiras, yo me tiro, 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 tiro. Si tú te tiras, yo me tiro.
ก็ลุคแรกเป็นเหมือนบาร์บี้ลุคคุณแบบว่าใส่ผ้าทวีตค่ะแล้วก็เป็นชมพูทั้งลุคแต่ว่าไม่อยากให้น้องดูโตเกินไปเพราะอายุเป็นเด็กก็เลยเป็นรองเท้าเป็นแบบ มีความน่ารักน่ารัก
อย่างนี้เราใส่แล้วเราเขินไหมหรือมั่นใจชอบไหม
ชอบไหมเห็นยัง
อ๋อเอาหนุ่มๆว่าไงให้เต็ม10ให้อะไร
เห็นแล้วเหรอ
โอ้ร้อยเลยครับ
งานการไม่ทำแล้วใส่หน้าหม้อ
Se puede ver que tú quieres más. Echa pa' acá, te quiero ver bailar. Se puede ver que no temas nada.
ผ่านครับดูสดใส ชมพูชมพูน่ารักนะน้องเป็นคนหน้าสวยอยู่แล้วอะ ผมนี่ลุกเลยครับดูลุกสองดูลุกสอง นี่ลุคที่สองนี่ลุคอะไรครับ
ลุคสองเป็นลุคเหมือนแบบบาร์บี้ในเมือง Y2K นิดๆค่ะพี่ภู
Y2K นะครับผมตรงไหนคะแนนเท่าไหร่ครับแหม มีกองเชียร์มีกองเชียร์ ไอ้ผู้ชายหน้าหม้อคนเลวนะครับทำงานทำการครับทำงานทำการ ไปทำงานทำการครับ
Love, he just wanna fuck, fuck out. Little vacation, drink it till we naked, talking with our tongue, tongue, tongues. We just having.
เอาเซ็กซี่เอาหนุ่มๆว่าไงครับ งานเลยนะเนี่ยมึงมาทุกงานเลยนะเนี่ย ลุคนี้เป็นลุคไงครับพี่ออมครับ
ไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนเพราะว่าลุคที่2เป็นลุคเหมือนแบบกลางวันเดินเที่ยวเล่นเนาะใช่ก็เลยมีความแบบว่า glitter วิ้งวิ้งแล้วก็เป็นกระโปรงสั้นนิดนึง โชว์ตรงนี้นิดหน่อยให้เหมาะกับวัย
โชว์เซ็กซี่หน่อยโชว์เซ็กซี่หน่อยแล้วถุงเท้านี่คือมันช่วยทำให้ยังไงครับ
มันก็ทำให้ลุคดูมีอะไรมากขึ้นค่ะถ้าไม่มีถุงเท้ามันก็อาจจะแบบดูธรรมดาแต่ว่าบาร์บี้เขาจะมีความเหมือนแบบอลัง
หน่อยอะไรอย่างงี้นะพี่ได้ไปซื้อมาใส่บ้าง อ้าวผ่านไหมครับ
Yeah, I'm the baddest chick. I'm not a thick. I'm about my business. 채워 money clip. 순식간에
โอ้วันนี้ก็เรียกว่า transform นะครับผมแปลงโฉมจากน้องจูเนียร์ที่แบบเป็นแม่ค้าส้มตำกลายเป็นบาร์บี้สาวสวยน่ารักมาก หนุ่มๆไม่ทำงานทำการกันเลยนะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ออมด้วยนะครับโค้ชออมถ้าเกิดใครอยากจะทำพวกแบบ personal branding อะไรทั้งหลายเนี่ยคือติดต่อพี่ออมได้ทางไหนครับ
ทาง IG เลยค่ะ coach_om ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวแท็ก IG ให้แล้วก็มีเฟซให้นะครับแล้วเป็นไงหนูแต่งอย่างนี้แล้วรู้สึกเขินๆไหมหรือเกรงๆไหมหรือว่าโอเคชอบเอาชอบเหรอ แล้วเสื้อผ้าทั้งหมดก็ที่พี่ออมซื้อมาก็ยกให้หนูหมดเลยครับเป็นของหนูหมดเลย โอเคขอบคุณนะครับพี่ออม อะไร เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปพาน้องไปถ่ายแฟชั่นนิดๆข้างร้านกาแฟก่อนที่จะพากลับไปให้คุณพ่อแล้วก็พี่รีจอยดูซิว่าการแปลงโฉมเนี่ยคุณพ่อกับพี่รีจอยจะชอบหรือเปล่าโอเค เอาละครับตอนนี้ เคนก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแอบไปรับเคนน้องจูเนียร์เนี่ยคือปลื้มเคนมากไม่รู้เห็นที่อะไรตัวมัน แต่ก็นะสเปคใครสเปคมันน่าถึงแล้วเคนของเราแอบรับแล้วเดี๋ยวเดินกันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะเรามีเสื้อผ้าที่พี่ออมเตรียมให้สำหรับบักคิดเหมือนกันเดี๋ยวลงมาเซอร์ไพรส์เป็นคู่บาร์บี้กับเคนเฮ้ยโอ้ ผมนี่ลุกเลยครับ
ลุกขึ้นมายืน
แข็ง
ใช่เนี่ยผมกะเปลี่ยนแล้วจะไปง่ายกว่า
เปลี่ยนกางเกงด้วยไหม ให้ผมเช็ดผมไหมพี่
รอไว้รอเซ็ตหน่อยเซ็ตได้ไหม
เช็ดได้โกนหนวดก็ได้แต่ว่า
เนี่ยมึงเปลี่ยนตรงนี้เลยเท่เลยคนชอบเลยไอ้ไฟฝรั่งครับไฟฝรั่ง
โอ้
ยโอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้ครับขอบคุณนะครับนี่ก็เหมือนเคนอยู่นะ
เคนมวยนะ
เท่ไหม
กำลังดีเลยกำลังดีอยากลองไหมถ่ายแบบสวยๆถ่ายแบบสวยๆเขินไหมเขินไหม เขินเหรอมีนายแบบมาช่วยถ่ายเป็นเพื่อนสักคนไหมจะได้ไม่เขิน
ได้อยู่
อ๋อได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคลองดูด้วยถ่ายแถวนี้มีใครแบบถ่ายแบบเป็นเพื่อนน้องได้ไหม วันนี้ไม่ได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 ้
ใช่รองเท้าปะ
ใส่เขาเลย
แล้วอย่างนี้
อย่างเงี้ยไปนะ เอาอย่างนี้ได้แหละครับอ๋อนี่มาอ๋อนี่น้องจูเนียร์นะครับสวยไหมพี่คริส อ๋อ จะไม่ได้เลยเหรออ๋อโอ้ยมันช่างเข้ากันอะไรได้ขนาดนี้ อย่างนี้คือโอเคไหมน้องจูเนียร์ โอเคครับก็จริงๆแล้วตรงนี้มันมีร้านกาแฟร้านหนึ่งที่เก๋มากนะครับเป็นคล้ายๆกับโลกบาร์บี้เลยเดี๋ยวไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเผื่อพี่แบบไปใส่กล่องใส่กรอบอะไรให้โอเคเดี๋ยวพี่คริสขับรถพาน้องไปได้ไหม
ได้
โอเคครับไปครับ
เดี๋ยวพาบาร์บี้ไปทานกาแฟและกินส้มตำโจ๊ะ
Oh,
เอาเฮ้ยมีคนขับแล้ว
เอา
เอามาก่อนเอามาก่อน
Tell me I'm the one you want. Tell me I'm the reason your heart beats and it won't stop. I wanna be the feeling you've been after all your life. Baby, is it too much to ask for a love just like that? The kind that never goes away. See forever in a day. I wanna be somebody who makes somebody else happy, happy. Oh, I wanna know somebody I
บักคิดของกูไอ้เหี้ยบรรยากาศดูแบบเครียดตึงเลยสรุปไอ้คิดแม่งเขินเขาโอ้กูจะบ้าตายน้องเขาเขินอย่างนี้ไม่พอไอ้เหี้ยคิดเขินเขาอีกลองให้คุยกันเรื่อยๆหลังนี้พาเขากลับไปที่ร้านโจโจละดูซิว่าคุณพ่อกับพี่รีจอยจะคิดไงกับลุคใหม่น้องจูเนียร์บาร์บี้
คุณพ่อเปิดหมวกขึ้นหน่อยได้ไหม เอาเลยไม่
ให้ดูเอาดูเลี้ยงหน่อยว่าได้ไหม
ใช่ไหมใช่คุณลูกไอ้เท่าแก่แล้วไหม
เพราะว่าเขาบอกว่าพี่จอยน่ารักมากรักเขามากพาเขาไปเที่ยวตลาดนัดอะไรตลอดเลย คุณพ่อก็น่ารักเอาไปเลย อันนี้เคนอันนี้เคน เคนก่อนเคน เป็นไงสวย สวยไหมพี่จอย ได้ไหมพ่อ
สวยจริงๆ
เอา สวย โอ้นี่ โอ้
ช่วยเลย
เฮ้ยมึงเจอผัวฝรั่งนี่เหรอผัวมึง
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับมึงเรียกพ่อตาแล้วเหรอมึงจะไม่เงียบหัวสวยจริงๆเลย
ชอบเอเนจีของพ่อจริงๆเลย
ชอบใช่ไหม
ได้ไหมพ่อให้เต็ม10เท่าไหร่
เต็มร้อยเลยนี่อยู่
เต็มร้อยเลยเหรอ
โอ้โหสวยจังเลยเว้ยลูกสาวใครวะเยอะเยอะลูกสาวใครวะสวยจังเลย
แล้วแต่งนี้เสิร์ฟแต่งนี้เสิร์ฟอาหารนี่หนุ่มๆเต็มร้านเลยนะ
มันจะเป็นเถ้าแก่แล้วนี่
โอ้ยโบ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 
โบโบมีผัว10คนผัว10คนไหน
โบโบมีผัว10คนเป็นไงพี่โบโบใช้ได้ไหมได้หมดเลย
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
แล้วผัวใหม่ได้ไหมผัวใหม่
ไปแป๊บเดียวได้ผัวใหม่เลย
ผัวใหม่
แปลงร่างแล้วก็คือได้
ได้เลยได้เลย
ใช่บาร์บี้ก็ต้องมีเคนครับใช่บาร์บี้ก็ต้องมีเคนครับ
โอ้เอาก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนน้องสาวหน่อยก่อนน้องสาวหน่อย โอ้โหแล้วดีใจแทนน้องเนาะโอ้นี่จะร้องไห้เลยอ่ะ เดี๋ยวโบโบจิกหัวตี เป็นไงพี่โบโบได้ไหม เดี๋ยววันหลัง เอาพี่โบโบเอาพี่โบโบไปแต่งโอ้ยนี่มันไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจ
แม็กซ์จอน
ชอบ เป็นที่พ่อดีเสมอ
แม่สีเรือน
กินผู้เดียว กีฬาใครมากกับมาหุ้งนี่
โอ้เป็นไงครับพี่คริสฝีมือของน้องจูเนียร์
กับแซ่บเลยเหรอครับผม
แซ่บเลย
อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ย
มากกว่า
เป็นทหารพี่นี่แหละ
เจ้า สวยไหม
สวยครับสวย
ชอบเขาไหม
ก็ ชอบในฐานะพี่น้องแล้วกันนะครับ เพราะว่าเคนได้แค่มองบาร์บี้จากไกลๆแต่เคนไม่ได้รักกับบาร์บี้
รักแบบพี่แบบน้องรักแบบพี่แบบน้อง
วันนี้สนุกไหมจูเนียร์สนุกไหมนะถ้าเกิดวันหลังมีกิจกรรมอะไรไปด้วยกันอีกได้ไหม ไม่เก่งแล้วนะโอ้สุดยอด
ชอบการแต่งตัวแบบนี้ไหมครับดูเข้ากับคุณนะเข้ากับคุณมาก
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆไหมทั้งพี่รีจอยทั้งคุณพ่อไหม เพราะว่าชมทั้งพ่อชมทั้งพี่รีจอยตลอดทางเลย
เวลาพ่อดูจริงๆนะเวลาพ่อดูก็ดูจริงๆ
เขาบอกพ่อดุแต่ใจดีแต่พี่รีจอยจะรักเขาเหมือนน้องพาเขาไปเที่ยวตลาดนัดชวนเขาไปหมอชิดโอ้พี่รีจอยร้องไห้
ซึ้งมาก
ซึ้งมาก แล้วพี่รีจอยมีอะไรอยากจะบอกกับน้องไหมคุณพ่อมีอยากบอกกับน้องไหม
ก็รักนั่นแหละ
อย่าร้องสิลูกอย่าร้องเอาน้ำมาอย่าร้องสิลูกอย่าร้อง
แล้วคุณพ่อมีอะไรอยากบอกกับน้องไหมครับ
ให้ทำงานดีๆตรงเวลาก็พอแล้วอย่ารั้นพูดยังไงพ่อพูดพ่อเก่งกว่าอย่ารั้นพอละ งั้นเรื่องจริง
เขาบอกอยู่แล้วว่าพ่อเป็นคนเสียงดังใจดีเขาก็รักพ่อ
แต่เสียงดังจริงเสียงดังจริงเจอ หัวห้าลูกสิบเจอเจอ เจอ อย่าร้องไห้ดิ
เดี๋ยวจะเศร้าไปมากกว่านี้
โอเคอย่าร้องไห้ดิ อย่าคิดมาก
ฟังอยู่ฟังอยู่
ฟังอยู่
ก็ถ้าอยากเจอจูเนียร์สวยๆนะ ต้องมาที่ส้มตำรีจอยโจโจแต่ไม่รู้ว่ามาวันหลังจะสวยอย่างนี้หรือเปล่าถ้ามาวันนี้ก็คือสวยแบบนี้
ผมเจอวันนั้นก็สวยเหมือนเดิมต่อให้ไม่ได้แต่งแบบนี้ก็สวย
สวยไหมคะ
สวยเหมือนเดิมครับผู้ใดมากินอาหารอีสานแล้วก็มักเผ็ดๆนี่ไงมาร้านนี้ครับผมบ่เผ็ดบ่ขาย
บ่ขายครับบ่มาไม่ขาย
The best the best ครับเอาละก็ EP หน้าอยากให้เราทำอะไรก็บอกกันเข้ามาได้นะครับผมเอาให้คุณพ่อฝากร้านหน่อย
พ่อไอ้จอยพ่อพูดไม่ค่อยเก่งพ่อจะไม่ตึง
ก็ฝากร้านส้มตำน้องรีจอยด้วยนะคะเปิด 11 โมงปิดไม่เกิน 4 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
โอเคมาเด้อมาลองชิมดู โอเควันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับต้องขอบคุณไอ้คริส
ครับผมขอบคุณครับยินดีที่ได้กลับมาเจอกันหลังจากไม่ได้มานานครับ
น้องเนียขอบคุณนะครับไอ้คริสตอนนี้ก็ผลงานเยอะแยะมากมายมีอะไรบ้างครับก็
ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมเดี๋ยวผมจะเริ่มมีคอร์สภาษาอังกฤษเป็น grammar พื้นฐานขายอยู่ทางออนไลน์นี่แหละครับก็ใครอยากจะไปซื้อมารับชมเพิ่ม skill ภาษาอังกฤษตัวเองก็ไปได้ที่เพจ English Please ครับ
และที่สำคัญนะครับก็ขาดไม่ได้กับสปอนเซอร์ประจำรายการเราด้วยนะครับก็คือรถ MG4 Electric นะครับรถไฟฟ้าทั้งคันมีแค่ 10 คันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่ wrap มาเป็นสีชมพูแบบนี้สไตล์บาร์บี้เลยแล้วก็จะเปิดให้จองในวันที่ 25 สิงหาคมถึง 3 กันยายนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผม MG4 Electric Barbie Edition ครับวันนี้มีเวลาเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีหนุ่มๆมาแบบจีบไหม
ไม่อยากจะพูดเยอะแยะขวัญใจไรเดอร์
อ๋อ
ที่มาเอาร้านรีจอยคืออยากเห็น